สวัสดีเจ้า วันนี้เรา พักผ่อนอยู่บ้านเนาะบ่ได้ไป ทำงาน เรามาดู ต้นโกศลใบแบบนี้นะเจ้า เดี๋ยวเราจะ เอาออกมาให้พอ อันนี้ก็เริ่มมีรากแล้วนะเจ้า เราใส่น้ำธรรมดาไว้เนาะ นี่ มีราก คือรากมันกำลังออกนี่หัน น้อยๆน้อยๆนี่นะเจ้าหาก รากกำลังออกเขา ทำการเปลี่ยนน้ำ ใส่ไว้ อันนี้เขาแจ่ไว้เมื่อวันที่หกเหมือนกันนะเจ้าสองอันสามอันนี่นะ นี่เขาเอาแจ่น้ำธรรมดาไว้ อันนี้เขาเอา ผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะที่เขา ทำไว้ เหมือนว่า ขวดที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่รากจะยะออกรากเร็วมากนะเจ้า เดือนหนึ่ง หากยาวแล้วนะเจ้าเขาเผลอแป๊บเดียวหากยาวแล้วนะเจ้าก็ใจ อีขวดมันของกันนะเดียวเดียว เขาใจขวดนี่จ้ะขวดวันที่แปด พฤษภา อ๋อคอยอพฤศจิกาอันนี้สูตรสูตรนมเปรี้ยวอันเขาเขียนนี่พิษติดเดือนพฤษภาคมนะเจ้า แปดพฤษภาคมเขาเอามา ใส่ เอาสูตรนมเปรี้ยวมาใส่ เหมือนว่าเขาจะใจสูตร เดือนเมษานะเจ้าอันนี้นมเปรี้ยวเขาใจนี่ จะเจจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะหาก ยาวเร็ว เอามาให้พอวันที่เก้า เพาะเชื้อเก้ามิถุนายน มันจะเป็นสูตรภูมิคุ้มกันนี่นะเจ้า ฝนตกเขาบ่ได้เจ็ดขวดขวดก็เลยเปลี่ยนน้อยเขาวางดิน สูตรภูมิคุ้มกัน ก็เจ้าหนึ่งเดือนผ่านไป เกือบจะได้หนึ่งเดือนมันถึงจะเป็นจุลินทรีย์ของเขา นี่คือ เริ่มจะเป็นแล้ว นี่เขาเขย่าไปแต่เจ้าละกำละ อันนี้คือเขาเอาใส่ อี เอ็ม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาเอา อี เอ็ม เข้าใส่ไป นี่เขาพอ ออกหลาก ยาว เลยเจ้า พอออกหลากแล้วเขาจะได้เอาไปช้ำใส่ถุง เดี๋ยวเขาไป ดินเขามักไว้ได้หนึ่งอาทิตย์พอดีเนี่ยเขาอย่าเอาดินมา สัก วันสองวันเดี๋ยวเขาบ่ว่างแต่เขาว่างเดี๋ยวเขาอย่าเอา อันที่มีหลากนี่ใส่ ใส่ถุงละใส่ถุงดิน ช้ำต่อไป เพื่อเตรียมตัวอย่าเอาไปปลูกลงดิน คาดว่าใส่ไปให้มันติดสัก สองอาทิตย์ก็น่าจะลงดินได้ สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน ต้องไปลงดินลงถุงก่อน อันนี้ถ้าฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บ นี่คือจุลินทรีย์เขา ขี้ควายดูดิ สูตรขี้ควายเขาอ่ะมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนตลอด เราก็บอกเข้าใจสูตรขี้ควายเหมือนกัน แต่เราได้สีม่วงนี่ ยี่สิบเก้าเมษาไข่ขาว เราได้สีม่วงม่วงใสๆอ่ะ ก็จะม่วงเข้มกดก่อนสีม่วงเข้ม ขวดนี่เป็นม่วงเข้มไข่เป็ด อันนี้เป็นสีม่วงใสๆเดี๋ยวให้พอ สวยอ่ะ สีม่วงกี้งามมากอ่ะสีม่วง ไข่ขาวเนี่ย ดู ไข่ขาวสีสีม่วงสวยมากใจน้ำประปาน่ะ จะได้ไว้ขยาย วันที่เก้าเมษา วันนี้วันที่เก้ามิถุนา ครบสองเดือนวันนี้พอดีเจ้า เอาเลยมาให้พอเนาะ ครบสองเดือนพอดี ขยายไว้ไข่ขาวเมษา สรุปว่าไข่ขาวขยายสองเดือนเห็นเป็นสีออกสีม่วงๆสวยมาก สวยมากๆเจ้าสูตรไข่ขาว นี่คือสูตรไข่แดง ไข่แดงมันก็จะเข้มกว่าไข่ขาวน้อยเจ้ามาเทียบดี ก็ได้สีม่วงเข้มเจ้าได้สีม่วงเหมือนกันแต่ได้สีม่วงเข้ม นี่ก็จะเป็นสีม่วงขาวสีม่วงออกแดงๆอันนี้สีม่วงออกเข้มๆหน่อย ไข่แดงนี่ สวย เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะซื้อไข่มาแยก แยกขยาย จะได้สีสวย สีสวยมากเจ้า สรุปแล้วแยกไข่ขาวไข่แดงก็โอเค อันนี้เขาเลี้ยงแมวแมวมันมาเล่นนะอย่าไหล จิ้งกาอย่างไหลแมงไหลอย่างเขาเนี้ย ก็เลย จุลินทรีย์เขาก็เลยล่มละเลละนาด นี่ก็ฝนตกอีกก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า